สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราไปงานเปิดตัวแคมเปญ PUMPKIN จัดหนักจัดเต็มปีสองเราก็ไม่รอช้าจัดมาเลยหนึ่งตัว นั่นก็คือปั๊มลมค่ะ ที่ชอบเพราะว่าตัวนี้เสียงเบาแล้วก็เงียบมาก เห็นสีแวบๆก็สวยแล้วค่ะ มาเราแกะดูด้านในกันนะคะ พร้อมกันหรือยัง มาเราจะเริ่มเปิดกล่องกันเลย หนึ่ง สอง สาม เป็นปั๊มลม PUMPKIN ความจุถังขนาด เจ็ดสิบ ลิตรค่ะ น้ำหนักปั๊มประมาณ หกสิบ กิโลกรัมค่ะ ก็ถือว่าไม่ได้หนักมากนะคะ ผู้หญิงคนเดียวก็สามารถยกได้ อุปกรณ์ภายในกล่องมีมาครบเลยค่ะ ส่วนล้อจะแยกมาเป็นแบบนี้นะคะ เราสามารถประกอบเองได้แบบง่ายๆเลยค่ะ มาเราก็จะไปเริ่มประกอบล้อกันเลย ใส่ทั้งหมด สี่ ล้อนะคะ มีสลักมาให้ เมื่อใส่ล้อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สามารถลากไปไหนมาไหนได้เลยค่ะ โดยที่ไม่ต้องหนักมาก ยังเหลือกองอีกสองอันนะคะ หมุนมันเข้าไปค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว มีตัวกรองเก็บเสียงขนาดใหญ่ทำให้ปั๊มลมตัวนี้มันเสียงเงียบและเบามากๆเลยค่ะ ลมแรงต่อเนื่องปั๊มลมได้เร็วถึงสองเท่า เป็นปั๊มลมแบบสายพานขนาดแรงดันลมสูงสุด แปด บาร์ และตัวมอเตอร์ขนาด สอง แรงม้าค่ะ แรงดันไฟฟ้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ปั๊มหัวสูบขนาด สอง หัวแรงลมออก สอง ทาง มีน้ำมันเติมมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ พร้อมแล้วเราไปฟังเสียงกันค่ะว่ามันจะเงียบขนาดไหน นี่คือเสียงขนาดปั๊มลมกำลังทำงานนะคะ ถือว่าเงียบมากค่ะ การสั่นสะเทือนต่ำ เสียงเบา ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ พอลมเต็มถังแล้วมันก็จะตัดอัตโนมัติเลยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเราไปลองใช้งานจริงกัน ใช้เป่าทำความสะอาดเครื่องไม้เครื่องมือเป่าฝุ่นได้เลยค่ะ ลมอย่างแรงเย็นสบายเลยค่ะ อากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองเอาไปใส่กับบล็อกลมดูนะคะ ว่ามันจะแรงขนาดไหน แล้วเราจะขันอะไรดีล่ะทีนี้ มองซ้ายมองขวาไม่รู้จะขันอะไร ขันมันล้อรถนี่แหละ ไป ลากไปเลย เรามีล้อแล้วลากไปไหนก็ได้ ปื๊ดเดียวออกเลยค่ะทุกคน ขันออกเสร็จแล้วเราก็ไปขันเข้ากันนะคะ ท่านใดที่กำลังจะเปิดอู่รถแล้วมองหาปั๊มลมแนะนำตัวนี้เลยค่ะ เหมาะมากๆเลย เขาออกแบบมาเพื่อใช้ในโรงซ่อมขนาดใหญ่ อู่ซ่อมรถหรือว่าเครื่องมือลมต่างๆก็ใช้ได้ค่ะ เรามาลองใช้กับเครื่องมือลมกันค่ะ อันนี้เราใช้กับปืนยิงตะปูขาเดี่ยวค่ะ เดี๋ยวมาลองใช้กับปืนยิงตะปูขาคู่กันดูนะ และนี่ก็คือผลงานที่เรายิงเมื่อตะกี้ อันนี้ขาคู่ อันนี้ขาเดี่ยวค่ะ เดี๋ยวเรามาลองใช้กากาพ่นสีกันดูค่ะ โอ้โห ใช้กับเครื่องมือลมได้หลากหลายชนิดมาก แรงลมเสถียร ปั๊มลมเสียงเบา ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ เหมาะมากๆสำหรับท่านที่กำลังจะเปิดอู่ หรือท่านใดที่กำลังมองหาปั๊มลมไว้ใช้งานเสียงเงียบ ในราคาที่จับต้องได้เพียงหมื่นปลายๆเท่านั้น และที่สำคัญเขายังมีประกันศูนย์ให้ถึง สิบแปด เดือนเลยค่ะ และพิเศษสำหรับท่านที่ซื้อเครื่องมือ PUMPKIN อย่าลืมลงทะเบียนรับสิทธิ์ลุ้นโชคแจกหนักจัดเต็มปีสองที่ทาง PUMPKIN เขาจัดขึ้นอยู่ตอนนี้ด้วยนะคะ เขามีแจกทองแจกมอไซค์แจกรถกระบะและของรางวัลอีกมากมาย เพียงซื้อเครื่องมือแบรนด์ PUMPKIN สามร้อย บาทขึ้นไปก็มีสิทธิ์ลุ้นรับโชคแล้วค่ะ ซื้อสินค้าแล้วอย่าลืมลงทะเบียนกันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะ